สวัสดีครับ ขณะนี้เรากำลังเดิน จากยอดดอยหลวงเชียงดาวไปสู่ฐานบ้านแม่กอกนะครับ นี่ครับผมให้ดูเลยครับ นี่เขาเรียกว่า ดอกเทียนนกแก้วครับ ลักษณะจะเหมือนนกแก้ว ปุ๊บ โหดูสิฮะ เป็นฝูงอะเป็นฝูง โห คือช่อนี้สวยมากครับ เพราะว่าเทียนนกแก้วเนี่ย อยู่แทบทุกกิ่งเลย ก็คือเหมือนจะมีนกแก้วอยู่เป็นฝูงนะฮะ ถ้าสังเกตให้ดีๆ ดูสิครับ ชุบ ชุบ รอบๆของเทียนนกแก้วเนี่ยครับ จะมี ต้นไม้ชื่อว่าหางช้างร้อง ที่ชื่อว่าหางช้างร้องเนี่ยครับ เพราะว่า แค่สะกิดโดนเนี่ย เราก็จะรู้สึกปวดแสบปวดร้อนแล้วครับ เพราะว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นพืชที่บอบบาง ก็เลยอยากจะเติบโต ได้อย่างปลอดภัยก็ต้องอยู่ท่ามกลางหางช้างร้องนะครับผม เพื่อป้องกันคนสัตว์เข้าใกล้